ทุกคนเชื่อปะตอนมาอเมริกาปีแรกเจอคนที่เป็นผีน้อยเยอะมาก เอ้ยขอโทษพูดผิด คนที่เคยเป็นผีน้อยแต่ไม่ได้เป็นแล้วนะ ไม่ได้เป็นแล้ว คือเรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่าเราจะไปสอบใบขับขี่ที่นี่ใช่ไหม และทีนี้ด้วยความเป็นคนไทยก็จะมีความแบบ connection ว่าแบบเออลองไปแบบเรียนสอบใบขับขี่กับคนนู้นคนนี้สิตอนเราไปเรียนอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่จะถามสารทุกข์สุขดิบ ก็จะมีคำถามหนึ่งที่โดนถามก็คือว่ามาด้วยวีซ่าอะไร เราก็เลยบอกเขาไปว่า อ๋อ มาเรียนค่ะ ก็คือตอนนี้ใช้วีซ่านักเรียน แต่คืออีกแล้วความพีคก็คือเขาก็เลยถามเราว่าตั้งใจที่จะมาเรียนจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจมาเรียนอะไม่ต้องเรียนเลยเปลืองตังค์โดดร่มไปเลย นี่คือหน้าตอนที่แบบเขาพูด แต่ตอนนั้นนะด้วยความอยากรู้เนาะเราก็เลยถามเขาว่า พี่คือโดดร่มอะแล้วมันจะทำงานได้หรอ แล้วมันจะอยู่ยังไง เพราะว่ามันอยู่แบบผิดกฎหมายแล้วเขาก็บอกว่าไปดูเลยมีคนโดดร่มเยอะแยะ แล้วก็เขาก็มีงานมีการทำมีเงิน แล้วประเด็นคือก็คือคุยเป็นเรื่องปกติมาก ซึ่งเอาจริง ๆ นะ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกลับไป เพราะว่าแบบแกความคิดเราไม่เหมือนกันน่ะ มันเอฟเฟกคนที่จะมาอเมริการุ่นหลังมาก เพราะว่าอย่างเราอะขนาดเราใช้วีซ่าทำงาน เวลาเรากลับไทย เพราะว่าเราชอบกลับไทยใช่ไหมต้องต่อวีซ่าทุกปี เพื่อที่จะ re-entry เข้าประเทศอเมริกาอะตอนที่มาเรียนอะตอนนั้นมาเรียนด้วยวีซ่านักเรียน 1 ปี แล้วก็ได้วีซ่านักเรียนน้อยกว่า 1 ปีซะด้วยซ้ำในขณะที่แบบเพื่อนหลาย ๆ ประเทศบางคนก็คือได้วีซ่านักเรียนแบบ 4-5 ปีอะซึ่งเอาจริง ๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนใครเคยเจออะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่า หรือเราเจอคนเดียว
หวัดดีครับพี่โอ้จ่านึกว่าจ่าคิดคนเดียวแล้วเข้าใจคนเดียวด้วย แปลว่ายังมีคนคิดเหมือนจ่าอยู่ เราคิดเหมือนกันเลยครับ คือผมก็มาอยู่อเมริกานานแล้วนะ ผมก็มาตั้งแต่เด็กๆนะมาเด็กๆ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 โคตรๆอะเด็กอะนะ ผมก็เจอคนไทยก็เยอะนะ แต่ไม่โชคดีเหมือนน้องเขาอะแบบ น้องเขาจะมีประสบการณ์ที่แบบ เจอคนไทยก็แบบว่า เอ้ย ขอแต่งงาน เฮ้ย จ้างแต่งบ้าง เฮ้ย โดดวีซ่าบ้าง <laughs> น้องเขาอยู่สังคมอะไรวะเนี่ย ผมเจอคนไทยในอเมริกาก็จะคุยเรื่องกินข้าวภาษาไทยไปเที่ยวไหนรู้จักกันไปวัดไทยกันไหม อย่างงู้นอย่างงี้ผ้าพงผ้าป่า ผมไม่ค่อยจะคุยเรื่องไม่มีใบหรือมีใบหรือขอแต่งงานอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่สนิทจริง ๆ แล้วคนไทยเราส่วนใหญ่ก็จะแบบขี้กลัวด้วยอ่ะไอการที่เรามาเจอคนไทยแล้วก็แบบ openly แบบเปิดเรื่องคุย เฮ้ย จ้างแต่งเว้ย เฮ้ย โดดวีซ่าเว้ย เฮ้ย น้อง ไอ้น้อง โดดวีซ่าเลย โอ้โหน้องเขาต้องคงโชคดีจริงๆอะนะที่แบบมีคนมิตรไมตรีดี เขาก็คงหวังดีแหละอะแต่ก็เข้าใจแหละน้องเขาคงคิดต่าง ผมอยากจะบอกว่าพี่น้องชาวไทยในอเมริกาก็อย่าไปคุยกับน้องเขาเจอน้องเขาก็อย่าไปคุยเรื่องใบคงใบเขียวอย่าไปคุยเรื่องสถานะคุยเรื่องอย่างอื่นเรื่องนกเรื่องปลาเรื่องอากาศเรื่องฝุ่น 2.5 PM คุยเรื่องนู่นเรื่องนี่กันนะครับอย่าไปคุยเรื่องใบคงใบเขียวเดี๋ยวน้องเขาจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ และอย่างผมอยากจะฝากเหมือนกันเนี่ยว่าเนี่ยกับไอการที่ ไอคนโดดวีซ่าเนี่ย มันมีผลต่อทำให้ขอวีซ่ายากขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีเหตุผลเดียวเลยเหรอเหตุผลนี้เลยหลักๆเลยผมเห็นคนไทยเยอะเหลือเกินนะทั้งในไทยทั้งที่นี่อะผมถามหน่อยเถอะอะ คุณอยู่ในระบบเหรอคุณอยู่ในระบบเหมือนที่ผมเป็นหรือเปล่า คุณเห็นภาพหรือไงว่าไอ้สิ่งเดียวที่ทำให้ วีซ่าได้ยากขึ้นเพราะคนพวกมาโดดเหรอ แล้วถ้าเราคิดภาพจริงๆเนี่ยไม่งั้นทุกประเทศที่เขาโดดกัน มันก็ต้องยากสิใช่ปะ แต่ผมว่าไม่ใช่อะมันมีมากกว่านั้นน่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศeconomy อะไรอีกอะ โควต้า โควต้าก็มีผล สถานกงสุลในไทย สถานกงสุลในอเมริกาในไทย หรือว่าในสถานกงสุลในประเทศนั้นๆเขาอาจจะต้องรายงาน ของว่าเฮ้ยยังนะวันนี้เรามีโควต้าแค่70คนนะเราให้ไม่มากกว่านั้นก็ไม่ได้หรอกใครพร้อมยังไงก็ไม่ให้มันมีโควต้ามันต้องมีโควต้าอยู่แล้ว ผมว่ามีมากกว่านั้นน่ะ บางคนแม่งพร้อมทุกอย่างเลยจิตใจดีงามพร้อมแม่งทุกอย่างแม่งไม่ได้ แล้วพอไม่ได้เราก็มาโบยกับไอ้พวกที่แบบโอ้ยโดดวีซ่าโดดวีซ่า มันมีลายลักษณ์อักษรเหรอมันมีแบบสถิติบอกว่าเฮ้ย เพราะไอ้คนโดดวีซ่านี่แหละเป็นต้นเหตุต้นกำเนิดของกับการที่ขอ ไปวีซ่ามาอเมริกายากอันนี้จริงเหรอ อันนี้คือเรามโนไปเองหรือว่าเชื่อหรือเราเห็นหลักฐานเป็นตุกเป็นตะ <laughs> ว่าเฮ้ยไอ้พวกที่มาโดดวีซ่านี่แหละทำให้ได้ขอวีซ่ายากขึ้นหรือเป็นสิ่งที่เราเชื่อเองแล้วเราก็เลยมาบ้วยกับไอ้พวกนี้หรือเปล่า อันนี้ผมถามนะเพราะผมรู้คำตอบผมเห็นคำตอบแต่ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่า ไอ้คำที่พี่มโนแล้วก็หลายๆท่านคิดกันอย่างเงี้ยนะ ท่านเห็นหลักฐานอะไรเหรออะไรที่ทำให้โดนบันดาลใจให้มันเป็นเชื่อความเชื่อแบบนั้น แต่พี่เราคิดเหมือนกัน <laughs> ผมเจอคนไทยมาเยอะด้วย ผมเจอคนไทยในอเมริกาโคตรจะเยอะเลยแต่ผมไม่ค่อยโชคดีเหมือนน้องเขาอะที่ต้องมานั่งคุยเรื่อง โดดวีซ่าบ้าง เรื่องแม่ง ขอแต่งงานบ้างขับ Uber ผมก็ขับ Uber ผมขับ Uber เหมือนกันแล้วผมเจอคนไทยในการที่เป็นลูกค้าประมาณคนสองคน แต่ผมไม่เคยจะไปคุยเรื่องขอ จ้างให้เขาแต่งงาน ให้เขาโดดวีซ่า แปลว่าน้องเขาโชคดีจริงๆ น้องเขาต้องมีออร่าที่แบบดึงดูดคนให้คุยเรื่องนี้แบบ openly กับ stranger คือเข้าใจว่าไทยเจอไทยก็ดีใจขนาดนึงละแต่ไม่มันคงแบบไม่เปิดขนาดนั้นหรอกมั้ง เออ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ แต่ว่าน้องเขาคงโชคดีอ่ะเป็นโชคและดวงของเขาอ่ะไอเราดวงไม่ค่อยเจอแบบเรื่องแบบนั้น ก็เลยไม่ค่อยจะได้มีคนมาชวนคุยเรื่องวีซ่า เรื่องโดดวีซ่า เรื่องขอแต่ง จ้างแต่ง <laughs> วู้